ตึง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 
มันเจ็บจี๊ด
ตึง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 
Hello
โอ้ใช่เลย
ผมเด็กดีนะ
โอ้จ้า
ว่าไง
ตึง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 
แบบซิตี้
เอาละครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ BAGSAP CITY นะครับ ตอนนี้เราเล่นฆาตกรกันนะครับ perk ที่เราจะเอาไปก็คือผู้คุมโลหิตความหวาดกลัวติดเชื้อ การแทรกแซงอันเสื่อมทราม บาร์บีคิว hot chili แล้วอันนี้เอาไปเป็นโมลิละกัน มาเริ่มกันเลยครับ let's go อ่า ตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะ มาดูกันดีกว่าว่าล็อกเครื่องมันจะล็อกตรงไหน อ่า ล็อกตรงนั้น คาดเดาว่าน่าจะอยู่ฝั่งนี้ อ่า ฝั่งนั้น ถ้าตอนนี้เล่นเนิร์ดไม่เก่งห้ามบอกผมนะครับเพราะผมเล่นไม่เป็น มันอยู่ไหนเอ่ย โอ้ ทางนั้น ตีไปแล้วหนึ่งดอก มาสิลอรี่จะไปไหน อืม ล้มได้หนึ่งคน ไม่รู้นะว่าตอนนี้จะเก็บสีหรือเปล่า นี่ถ่ายคลิปแรกด้วยเนี่ย บาร์บีคิว hot chili ทำงาน เดวิดคิง โอ้ย ถ้าตีก็โดนแล้วเมื่อกี้ไม่น่าเลย โดนแล้วหนึ่งที อยู่ไหนว่า นั่นไง ขอโทษนะครับที่ไม่ได้ที่ลงคลิปช้า เพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้องล้างคอม moonwalk ไปหนึ่งที่ แต่จะมาตรงไม้เหรอ ไม่ให้พับหรอกนะ อุ๊ย คนนั้นพังเสาเหรอ ไม่เอาหรอกเสานั้นน่ะ กระจอก เอาเสานี้ดีกว่า แขวนทันนะครับนะ บาร์บีคิว hot chili ทำงาน ทุบเครื่องก่อนหนึ่ง step อ่า เจอรองเท้าลอรี่ อ่า ทางนั้น อืม โอ้ย ตีก็โดนแล้ว ซึบ น่าโดนเฉย งง ออยตรงนั้น ปื๊ดชึบ ปื๊ดชึบ แตก สวย อุ้ย มีคนกรีดครับผม มีคนไปช่วยแล้ว อ่าเรียบร้อยเดวิดแตกเหล็กตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนั้นผมเห็นลูกศร สวัสดีลอรี่ จะไปไหนตีฟรีหนึ่งที่อืม เขาวนอ่ะถ้างั้นอุ้มก่อนแล้วกัน แขวนไปเลย อ่ามันเอาเดวิดคิงขึ้นมาละ แสดงว่าเดวิดคิงน่าจะอยู่ตรงนี้เจอแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยล็อกหน้าต่างอุ้ยล็อกไม่ได้ล็อกไม่ทัน ซึบเข้าไปในบ้านเล็ก น่าเรียบร้อยไม่กดตายยากเองหันหน้าเข้ากำแพงอย่าโดนไฟฉายวิ่งผ่านไม้ไปเลยไม่กลัวเพราะมันฮิวกันอยู่ตอนนี้ไม่ได้มองฮิวมานะเพราะว่า perk มองฮิวไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่สำหรับ Nurse แต่ก็เป็น perk ที่ดีสำหรับเมื่อก่อนอ่านี่เสียงคนมันไปอ่านี่เสียงร้องสวัสดีลอหลี แต่ตีฟรีหนึ่งทีอุ้ยเจอคนกรีด เป็นผู้ชายไปแล้ว อ่าไปอุ้มก่อนแล้วกัน ทุบเครื่องก่อนหนึ่ง step เขาจะได้ไปงานช้าๆนะครับ อ่ามีคนกำลังไปช่วย ไม่ไม่กำลังไปช่วยละ อ่าลงมาแล้วจ้าสวัสดี จะไปไหนเออมีคนอีกคนหนึ่งอยู่ห้องวีผมได้ยิน อ่าสวัสดีอยู่ในตู้เหรอ อ่าอ่ะ ตุ้ม โดนดึงหลังไปดึง อี เอ ซึบ แล้วก็ทำการบิงขึ้นบน โอเค จากการคาดเดา อ่าลอรี่สโตรช นี่โอ้ยลอรี่ไม่ตายยากแฮะข้ามมาตรงนี้ รอเบงอะจุ๊บจุ๊บ สวัสดีลอรี่ได้ทำการ เชือดไก่ให้ริงดู เออ ฝันดีแล้วลอรี่ทำการฝันดีแล้วดังนั้นเหรอ ปึ๊บปุ๊บแตกอุ้ย สวัสดเมาไม่ดีอะเมื่อกี้เช็ดมีดหนึ่งที อุ้ย เอาหน่อยบีบคอเจ๊ ปล่อยนะ โอ้ยฝันดี เรียบร้อยตายอีกหนึ่ง เดี๋ยวคนต่อไปอุ้ยเจอเฉย อย่างงง
เดินวนเดินวน ข้ามไปรู้เลย ไหนดูซิตอนนี้จะเก็บสีหรือเปล่า อุ้ยเจอแล้วอุ้ยจะไปคนนั้น คนนี้ดิคนนี้ก่อนละกัน ให้เขาวิ่งมาทางไม้
แต่เขาก็ไม่ไปทางนั้นโอ้ยโล่งๆอย่างนี้แตกแน่ อุ้ยสตัน โอ้ย ชุบชุบหลอก อ่าอีอุ้ยเผื่อกดคลิกซ้ายไม่น่าเลยสวัสดีซื้อปุ๊บ ซื้อปุ๊บ แตกอุ้ย เฉยเลยเมื่อกี้สะบัดเมาส์ไม่ดี เรนวิจาฉันบลิงเอาอุ้ย ไม่ไหวแล้วเฟิงหมินไม่ไหวแล้วเฟิงหมิน สวัสดี เฟิงหมินจะไปไหน ตายยากอุ้ย นี่ก็มีตายยากก็เลยนี่ก่อนไม่คิดด้วยซ้ำว่าเมื่อกี้มันมี หน้าต่าง นี่ตายหนึ่งอุ้ยได้เสียงคนกรีดร้อง อยู่ทางนั้น ขึ้นไปข้างบนชึบ หวัดดี อะไร ทุบเลยสวัสดีเดวิดขิงเอ้ยไม่ใช่เจคพาร์ค แตก ถ้างั้นคนนี้ต้องอุ้ม แล้วก็เราจะได้เห็นเฟิงหมินแล้วเราก็ไปอุ้มเฟิงหมินเฟิงหมินจะได้ไม่ลงหลุม จีเนี่ย น่าเจอเฟิงหมินละ อย่างคนนี้บริไม่ได้ด้วย สวัสดี ตอนนี้เป็นเนิร์ดมือใหม่แถมเก็บสี่ มันอะไรมันจะหอมหวานขนาดนี้ คนนี้เฟสสองด้วยอืม เค เอฟ ซี นิ้วมือนี่มันอร่อยจังเลย น่าอร่อยจัง ตอนนี้เก็บสี่ครับทุกคน ถ้าอยากให้ทำคลิปแนวนี้อีกก็บอกได้นะครับคอมเมนต์มาเลยในช่อง BAGSAP CITY
Sometimes when I wanna run away and hide, when there's no one on my side and all my pride had disappeared, I take it off my